ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນທ່ຽງໆ ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາຢູ່ເຮືອນສາວລອຍອີກແລ້ວ <laughs> ມາກິນເຂົ້າເຮືອນເຂົາດຸຂະໜາດ. ມື້ນີ້ເມຍເຮົາກັບສາວລອຍໄປຫາໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ໄປແຕ່ເຊົ້າໆ ເພາະວ່າຝົນຕົກເດ້ມື້ນີ້. ມື້ວານນີ້ຝົນຕົກແຮງກໍເລີຍໄປຫາໜໍ່ໄມ້. ອັນນີ້ຄືລູກສາວລອຍ ລູກຄົນໃໝ່ເພິ່ນ. ມື້ນີ້ແກງໜໍ່ໄມ້ໃສ່ກັນກັບເຫັດເຟືອງ ແລ້ວກໍໃສ່ກັນກັບໝາກບວບພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ແນວແບບເໝາະສຸດໆເລີຍກັບອາຫານປະເພດແກງໜໍ່ໄມ້ ກໍຄືເຄື່ອງປຸງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເຄື່ອງປະກອບ. ຕອນນີ້ແມ່ຄົວກຳລັງແກງພີ່ນ້ອງ ໃສ່ນ້ຳຢານາງຂຽວໆ. ນ້ຳຢານາງນີ້ກໍປຽບສະເໝືອນນ້ຳກະທິຂອງແກງໜໍ່ໄມ້. <laughs> ຄັນແມ່ນເຮັດຫວານກໍແມ່ນນ້ຳກະທິແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ກໍຄືເຮົາເຮັດແກງໜໍ່ໄມ້ ມັນກໍຄືນ້ຳຢານາງເນາະ. ອັນນີ້ເພິ່ນຕົ້ມແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໝໍ້ຍັງຮ້ອນໆຢູ່. ເອົາໃສ່ສ່ຳນີ້ ແລ້ວກໍເບິດນີ້ ແລ້ວກໍຄ້າງໄຟອີກຈັກໜ້ອຍນີ້ກໍໄດ້ກິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືຂັ້ນຕອນສຸດທ້າຍແລ້ວ ຕອກເຂົ້າເບືອລົງໄປ. ເຂົ້າເບືອນີ້ເຮົາບໍ່ຮູ້ພີ່ນ້ອງວ່າໃສ່ໃຫ້ມັນເປັນຫຍັງ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍໃສ່ມາຕັ້ງແຕ່ສະໄໝພໍ່ສະໄໝແມ່ພຸ້ນແຫຼະ. ໃສ່ໃຫ້ມັນໜຽວບໍ່? ແມ່ນ ໃຫ້ນ້ຳມັນອອກໜຽວໆຈັກໜ້ອຍ ເພາະວ່າເຂົ້າໜຽວເດ້ ມັນກໍໜຽວ. ອັນນີ້ຄືເຫັດເຟືອງ ອັນນີ້ໝາກບວບ ອັນນີ້ແກງໜໍ່ໄມ້. <laughs> ໂອເຄ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຍິນສຽງຕັດໄມ້ດັງແດ່ຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືຜູ້ຖ້າກິນ ຜູ້ຖ້າກິນບັກຫຼາຍໜຶ່ງມື້ນີ້. ກິນຫຼາຍຄົນ ກິນຊຸມກັນ ພວກຕຳບັກຫຸ່ງ ພວກແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ ສ່ວນຫຼາຍຊິກິນຊຸມກັນ. ອີ່ແມ່ກໍມາເນາະ ແມ່ສະລອຍ ແມ່ບໍ່ແອກ ຫຼາຍຄົນພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍເດັກນ້ອຍ.
ສຸກແລ້ວ ຊີມນີ້ສຸກ
ກຳລັງພົດພີ່ນ້ອງ. ສະນັ້ນກໍໄດ້ກິນແລ້ວ ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວ. ໄດ້ຫຼາຍຢູ່
ສະບາຍດີທຸກຄົນ
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ໄປຫາ
ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າ
ມັນຫຼາຍຢູ່
ຄົນນະບໍ່ຫຼາຍແມ່ນເນາະ.
ຄົນບໍ່ຫຼາຍ
ພໍ່ຜູ້ດຽວນະ
ພໍ່ຄົນຜູ້ດຽວໜຶ່ງ.
ແຕ່ວ່າຊິພາໄປສອງຄົນນະ ພໍ່ຊິພານຳ.
ເອີ ຝົນຕົກແຮງມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນເຂົາກໍໄດ້ອຶ່ງ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປເຍືອງມື້ຄືນ.
ພຽງບໍ່ທີ່ເຮົາໄປຈອດລົດນະ ເຮົາໄປເຍືອງອຶ່ງເນາະ ຫຼາຍ ເຮົາກຳລັງຊິເອົາໄປຂາຍ.
ສຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ອາດຈະບໍ່ເມື່ອຍ
ພ້ອມເສີບແລ້ວ ໝໍ້ບັກໃຫຍ່ໆ ຜູ້ໃດຢາກເມືອຕິບເຂົ້າເດີ.
ໂຕເຮົາໃຫຍ່
ແກງໜໍ່ໄມ້ໝໍ້ໃຫຍ່ທຸກຄົນ
ເຮົານະໃຫຍ່ແລ້ວ
ເກືອບເຕັມ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ຄຳນ້ອຍຕິບເຂົ້າໃຫຍ່ ຄຳນ້ອຍວ່າລ້ຽງພີ່ນ້ອງອີ່ມເບິດທຸກຄົນ.
ແຕ່ບໍ່ໄດ້ໜຶ່ງກະຕິກ
ຕັກ บ่ได้กินอึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยคานอน
ก็ บ่ไปบ่
เมื่อคืนนี่ คันไปก็สิได้อยู่ดอก ตอนหัวแรงมันบ่ฮ้องมันฮ้องช่วง3 โมงเช้าพู้น โหและไอ้ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงสนั่นจักกบจักอึ่ง
ก็น่ะ ก็เราเกิดเป็นอื่น
ไปว่าแมลง
ไอ้ก็
อ่ะสิไปย่ามแรงผลไปตก
เอ้าบางเทื่ออึ่งมันยังออกอีก
ชวนไว้ซื่อๆ พอทอดเวลาแล้วก็บ่ได้ไป
เหมือนเดิม โอ้เป็นตาแสบอะดิ ถ้วยละ100
ถ้วยละ100บ่ขาย
บ่มีผู้ซื้ออีก
มันสิบ่แซ่บ
ทั้งบ่ขายทั้งบ่มีผู้ซื้ออีก
โอ้แกงทำไม
อยากกินแล้วนะ นางบุปผา
สบายดีทุกคน
นั่งใกล้ๆด้วยกับไก่ไผสิงามกันนี่ไอ้ลอย
เรามันต้องเฮาอยู่แล้ว
ผู้ใดงามกว่ากันเจ้าวะ
นางบุปผา
เออ
นางบุปผางามกว่าวะ
เฮ้ยบ่ได้กินแกงน้ำหวานนะเผื่อจะเนาะ
นางบุปผาน่ะงามกว่าเนาะหน้าก็ขาวกว่าจักหน่อย
สิบ่ได้กินแกงน้ำหวานนะพ่อ
ก็ต้องน้องอยู่แล้วแหละงามกว่าเอื้อยเอื้อยกระเถาเนี่ยแล้ว
นั่นเย็นอยู่นะขอไปเย็นอยู่
เบิดแล้ว
ไปเสิร์ฟเลย
ขอยาง
ถือว่าติบข้าวใหญ่มาเนี่ย
บ่มีนะข้าวโจ๊กเนาะ
มองอยู่บ่ ไปพี่น้อง พอเวลากินแล้วพี่น้อง
ยันนี่
อันใดที่ให้แก้
เขามาลงเขามาลง
นะ แล้วก็จะบอกอย่าง พักกับมัน นั่งโฆษณาเรื่องไปหรอก มาเรื่องไป
เอาไหมเอาไหม
สวัสดีครับ
บายดีทุกคน
ลืมไปเนี่ยกะที่ยังมา
บายดีป่าลุง
ว้าว
เขาแล้ว
กินข้าวแล้ว
กินเขาแล้ว
กินข้าวแล้วมันไปกินข้าวก็กิน
แล้ว
มาเอามาปูทั้งพี่ยังมาพี่
มากินอยู่นี้
โอ้ย ขึ้น
กินอยู่นี้
ลุกขึ้นกันไร
ยังก็อยู่บนฉากทางนั้น
จักมันหัว เขาไปนั่งมา ปูกับปูทั้งปี
ล่างเด้อกูแล้ว
ยัง มาเขามา
ร้อยโต๊ะก็
ย่อมันเองนี่ มันเบาๆนี่ ไปตกฟองกระตกก็เดินยินดีนี่
เขามาเขามา มาแม่บอกแอ๊กบักเพนนี่พากันกวนในนั้นดำปื้ออยู่บักเบยแห้งแบ๊ก ยังได้ที่ได้กินข้าวน้ำข้าวบัดนี้
มาได้กินแกงหน่อไม้เด้
เริ่มเรื่องแกงใหม่เด้อ
กินเด้อต้นทำได้
ให้บ่มากินปลา
มากินแกงหน่อไม้พี่น้อง มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้ครับ ใส่กระเฮ็ดเพื่องกินกับหมากกระทิน
งับมากไปเอง
แม่ครัวไปทางไหนอีกเลย
เออเอามาแม่น่ากินนะฮะ ร้อนจกเลยเด้อ
กินเงินมากได้กินแกงหน่อไม้
นี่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 
จบแล้วนะ
แซ่บบ่กินน้อย
เผ็ดได้เลย
ไปไหนมา
อยากเผ็ด
โอ้
บ่วงนะมาลายอยู่
หลาย
ย้ายไปให้ละห้ามหน่อยพูดเอาไปคนน้ำเกลือ
ยังก็อยู่
เอาลงกินลง
เอามาที่ตัวนึงไปแล้ว
มาทำไม
เอาลงไปนะห้ามหน่อย
ใส่ประสงค์แล้วก็ลงเอา
เอออ่ะมันยากขนาด ร้อยนั่งที่มั่งละมะที่มันง่ายๆนะมะ
นี่เอาต้นเขานี่เอา
นี่แม่ให้นะ
ไปปงทางนะ
มันกระติบไง
มันจะเห็นอะไรบ้าง สดกินมือหัวเขาใช่ไหมหัวกระสด เม็ดได้นะเม็ดได้นะ
ไปมาที่เขาไว้ไว้อุ้ยหาละกินจะมาที่วัดกวนนี่เขาติ๊บอยู่นี่
อยากแม่ป้อนไหมเนาะ
นั่นติ๊บเขา
ติ๊บนี่นะว่าเอาไป
มาเด้อกินน้ำกันพี่น้อง
ไม่แบบนี้ค่ะ
แกงน้ำใหม่เด้อ กินอยู่กัน กินอยู่กันแม่ทะลอย
หลังมีหันเยอะมันหักแก มี
กินแบบร่วมพี่น้อง เอิ้นพี่น้องกินแน่
มาเด้อ
พี่น้องเด้อเขาเด้อแกงมา
ให้ดูทุกคน ป้าเด้อได้กินแซ่บเลยบ่อยากมีใครเอิ้นเลยได้ก็อยากเบิด
มาหยับลงเลย
กำลังสมองเร่งด่วนบ่ แกงหน่อไม้ลาบปลาอะไรกัน ส้มผักเสียน
เขาให้กับว่า
หน่อไม้ก็เริ่มมีอันใหญ่แล้วเนาะ
เห็นแล้วนะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ง่วง
อยากแหว
เอิ้นกินข้าวง่วงก็ข้าวมาน้ำเลย
นั่นนั่นคือนั่งบนไอ้ต้นเยอะน้อย
ล้างมือไหม
ล้างมือก่อนวะ อ๋ออย่ามาเลย
บุ้มนั่นนะคู่
รับจับนี่นะ
เอิ้นเอิ้น บริษัทเขาชาม
เห็ดเปลือง
หนังบ่วง
วันนี้เห็ดเปลืองหลาย
นี่ว่าอย่างไรนะแบ่งไหมเขา
ๆบ่ยังบ่เบิด
ยัง
อยู่หมอยัง
เขาตักให้น้ำ
แซ่บบ่กินน้อย
แพ้มาจากเพชรก็กิน
มาหน่อไม้
บอกเพชร
นี่คนหมักหน่อไม้สองคน
แล้วก็ที่อยากมา
ครับมาเลยทุกคน
คนพุ่มได้อยาก อยากละใหม่
นี่แม่ก็หมักแกงหน่อไม้
นี่
หนังไปแล้วแก้วไปดิใส่ร้อนมาละ
แกจะร้อนมาเลย
เขาเลยเห่าครับ
กลางเพราะคนเราอย่างเดียว
ฮักเอาไปอยากจะ
ยัง
ปนาว่าจะกินดอกไม่ใช่จะกินที่
เขาว่ากินหลายคนเลยแซ่บ
ตักลายหนกแล้ว
บ่แม่ก็ตำข้าวเหมาปกปก
ทำแล้วก็มาเก็บแขนยันย่อยังไง กว่ามึงย่อได้บ่ของน่ะต่ำตะมือกูว่า
<laughs> สั่งวังไพ่ <laughs>
เป็นยังไงคัดแค้นมันวะ
ได้ต้นแซ่บอยู่ต้นแกงหน่อไม้
ครับ
เอื้อยก็สเปรย์ก็สิมากินพี่น้องแนวมันยิ่งมักนะแกงหน่อไม้ผู้ชายนี่ มักเป็นบางคน
เอาได้
เฮานี่ มักอยู่เฮานี่ก็แต่ว่าสิให้กินอลีลอก็ บ่ได้กินปานใด
ผู้ชายนะมักลาบ
เก่าอยู่แล้วจะ
เฮิงๆกินทีหนึ่งได้อยู่
ตับโป้ตับ
เขาเห็นแต่ผู้เฒ่ามักแต่อาหาร
แต่นั่นเลยเฮิงๆในห้องนั่นในห้องเฮิงในห้อง
ตอนมันกินเบิดเลย
เอื้อยก็สเปรย์มากินน้ำหลังพี่น้องตอน <laughs> เช้านี้คิดว่าไปหาน้ำกันเด้ ไปแถสลอยไปกับแม่นางกิ่ง
ไปเขาวันนี้รอ ไปตั้งแต่
ไหลมา
ไปตั้งแต่ใกล้บ่ทันได้คัน
ไปตั้งแต่ตะเวนยังมาละมื่นตา
อืม
ไปหอดแล้วคุณน้ำใหม่ก็ยังรับอยู่ไปหอด
นั่นแหละมันจะเอาง่ายมันบ่ทันได้หมุนซะ มาก็มานำอีกเด้
มาก็เฮ็ดบดแล้ว
จะหน่อยก็
หมักแห้งเด็ดมากิน
จะหน่อยก็ได้หาแนวอื่นแล้วพี่น้อง
เห่านะ
มา
มามา
มาจนเห่าเนาะ